เบิ่งอันอัน
เครื่องสักอนิจจาอืม
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะนี่อันนี้นะคะ จะครบหมดนะคะ
อืม
เออ
อุปกรณ์มีทั้งเงินมีทั้งของอยู่ของกินนะคะ ขนม
เอามาเชื่อ
เป็นประเพณีของ
ทุกอย่างนะคะ
คนอีสานบ้านนอกคนบ้านโกโก้
แบบนี้บอกค่ะ
เออ
ว่าเออ
คุณยาย
ประเพณี
คือคือของเหรอ
มาแต่บึกดำบันเด้อบ้านเลิกก็คือเดียวเด้อต้องได้เอ็ดห่อสักอนิจจามันจะหอดดังถึง
อ่านเสื้อครบหมดเลยบอกคุณยาย
เออสุขครบหมดเลยผลละมากลากไม้ผลลูกะเงินทองของ
อ้าวก็เชื่อครบเบิดตัว
กินไม่ได้
สายก็ได้ก็ได้เนาะนี่ละนี่
เออ
สักอนิจจา
แม่ว่าลูกหลานนั้นเพื่อจะเอามาเสื้อก็เอามาเสื้อเนาะญาตินะเอ้ยน้องนะเนาะ
เออ เออเขาจะเอามาเสื้อก็เอามาเสื้อเขาก็ได้นี่ละถ้าห่อแล้วเสื้อไม่ได้พวก
ไม่ต้องท่าย
ฝากได้
ใช่ไม่ต้องไลฟ์สดตอนนั้นน่ะ
ไม่ต้องท่ายพระมันมานะไม่ต้องท่าย
ผ้าไม่ได้ผ้าผ้าขึ้นมานะ
พระมาโซ่แต่ไม่ต้องท่าย
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องนั้นเลย
อันนี้บอก
เพราะว่า
ค่ะ
นี่พอเดียวนะคะอะไร
อันพะโลอันนั้นน่ะ
เออมื้อนี้นะวันสำคัญได้มื้อนี้นะ
นะ แม่เขาเลยมีท่าท่ายนะนะ
วันสำคัญมีเธอท่ายเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะค่ะมีถ่ายค่ะ
วันเกิดของพระเจ้าแผ่นดินเด้อมื้อนี้นะ
มีตอนที่ผ้าสวด
ค่ะ
มีตอนที่ผ้าสวดนะ
วันวันนี้วันสำคัญไหมค่ะจ้า
กันมือแล้วได้เฮ้ยวันนี้น่ะ
อันนี้ก็จะถ่ายอยู่ตลอดยี่สิบสี่
โม่หรือเปล่า
มี
และโอ้ยคอยมือไปเลยละ
ตายยาก
การถ่ายเอาถ่ายเอาเพราะคลิปซักอนิจจานี้ก็พ่อเนาะ
ได้ไม่แห้ง
ไปจะดอนเธอโลกที่เห็นนี่เป็นมือแล้ว
แบบว่าประเพณีบ้านเฮาอะนะมัดเฮามัดแล้วแล้วเฮาอันสวดเธอหั่นนะประเพณีแบบ
โสดไม่โสดก็เขาไม่เงาชายแล้วว่าอย่างนี้นะ
มื้อนี้
ได้ได้อยู่
เออ เออ
ไอ้แม็กมีแล้วครับ
นี่นะคะ ก็ห่อแบบนี้นะคะ
ขนาดเขาอย่างนี้เนาะเขาไปไม่ได้
ก็จะห่อทุก
หาปลาเขา
ทุกคนเนาะ
มีแต่ขวะแล้วเนาะ
อืม
ถ้าเห็นหลวงพ่อก็มีขวะ
มันขวาแล้ว
อืม
โอ้เนาะเออผัดเยอะงัดคือมือน้องเงินไปพันแล้ว
อืม
อืม
ก็เยอะ งานใช่ ภาษาชั่วหัวนี่จ่าสิ
เชื่อก็ไม่ได้ไฟไหม้เดี๋ยวโลก
เออนั่นละไม่ได้ละเอาเฮ้ยกูไว้ค่ะพอคอยก็
จากหลังเขาเป็นเพราะว่าไฟไหม้
มาฝากแกพอความฝากแก เอาเงินเรียนเธอล่ะ ถูกไปเก็บคืนมามา
ว่า
ช่วยของเธอละไปร้อยเลย ไปห้าร้อยไปพัน
โอ้ยเจ้าของเพื่อเฮ้ย
โอ้ยมาแล้ว
เจ้าของเพื่อมา
อ่ะเอ้ยไปเอ้ยอันนี้ก็เอาไปห้ายายเอ้ยดอกไม้คู่นึงเวียนคู่นึงเด้อเงินห้าร้อยเด้อมากินข้าวน้ำลาวเพื่อเราไปฟ้ามึงสบายใจได้เด้อ
ไม่เดินละเมอละเมอที่
นี่นะคะอันนี้ก็จะทำแบบประเพณีบ้านๆเนาะ ประเพณีมาแต่โบราณดั้งเดิม
เอาเด้อมาบอกบอกกลับเอาเด้ออย่าเพื่อเอาน้ำได้ประโจยเอ้ย เออ ไปมองสวรรค์ชั้นฟ้าพนละไปนิพพานพนละ
ละบัดนี้ไป ใหม่แล้ว
ไหลมาที่มาเลยแม่เด้อ
ทำเอาเองก็เนี่ย
เล่าได้ลูกชายโบสถ์แล้วเยอะมากะ
ไปจ้อยๆแล้วเนาะ
เห็น เดี๋ยวว่าถามอะไรเลย
ได้ได้รับเลขอยู่บ่เด้เนาะเออ บอกเลขประธานนี่เด้อ
เออ ถ้าเดินตีแรงเพลงคนใดได้โอ้นะเขาเอานะ
นั่นแล้วยังว่าน่ะและอันป้าสะป้าจ้อยน่ะละไปไว้ไว้น้ำมันอายาคู่บัดแต่นั่นละ
เออ เอาพัด
นี่นะคะห่อเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปให้พระสวดให้นะคะ
โตกไม่ได้
เออเอามาตั้งชื่อแล้วตั้งมาเลยเวลาเด้อมาเลย ตั้งมาอยู่เลย ตั้งห้องหมูเนาะ ตั้งห้องหมู แล้วเขายังละคือตั้งชื่อผ้านี่แหละเนาะ
แม่ค่อยก็ว่าเฮ้ยอีดำมาจังได้เอ็ดเบ้
โบ
อืมค่อยว่าจัง
คนจะมา
จ้า
ได้บ่ใหญ่เลยนะ
ฮะ
ไม่เอาหรอก
นี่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 
มันหลงกันเนาะ
อยู่ค่ะสวยจนลืมบ่
เออสวยจนลืม
พ่อผู้ใหญ่เหรอครับ
พ่อผู้ใหญ่มาทำลูกคุณแม่อยู่ค่ะ
นี่
เอ้ยนะเอ้ย
โอ้สวัสดีครับตาลายหมดแล้วเนี่ย
อะไรแล้วจนไม่เห็นว่าแม่ออฟอยู่ไหน
ใช่
เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเหรอคะ
นอนอยู่ครับ
ก็นึกว่าไม่ได้นอนมามาถึงเทปมา
นั่นแหละ
เอา
เอออะไรล่ะ
โอ้ ยายอุ่นยายอุ่น
ครับในบ้านหรือว่านะคะมาช่วยงาน
ใหญ่อุ่นนะล่ะเป็นเป็น
น้ำใจนะคะ
อืมไอ้อุ่นไม่ได้ทำงาน
ที่ไม่ทอดทิ้งกันนะคะเนาะ
ขาด
เรียกว่าสมัครสมานสามัคคี
แล้ว มาเช้า
เขาเรียกว่ามิตรแท้นะคะ
ได้อยู่แล้วนะเขามีถุงยักษ์อยู่นะคุณ คือเดี๋ยวปนิงว่าทำเชื่อเท่านี้โอ้ย มันไม่ถุงยักษ์มันไม่ได้ถุงน้ำเขาแล้วมาแล้วเอา โอ้อันนี้เข็มเยอะอันนี้นะ เท้าโน้ต โยย้อนกินข้าวเท้าย้อนหลายปี
ใช่งาน
นี่นะคะคุณหมอก็
ไม่เอาพี่น้อง
เออเอาเถอะอันนี้ผู้ใหญ่
เอาไง เอาไง
เสื้อ
กินได้เราทำกินได้
เออเขาจะดีไม่แห้งได้พวกคุณทุกมาพวกเขา
เรา
อัน
ได้มา
หาเงินได้มากลับหาข้าวได้มากอบได้มาจ่อยเออเขาจะเริ่มเริ่ม
ยังยัง
อ๋อคุณแม่ก็ขอให้พี่โอได้เร็วๆนะคะแม่
เออพวกคุณทุกมาเขามาดูไอ้ที่ทุกบ้านเฮา
ซ้ำคนบ้านเฮานี่ล่ะเขาก็ซ้ำคนน้องอยู่นี่แหละ
เออ เออเขารับเขาโดยเด้อเอ็ดยูทูบก็เขาก็ได้รับจะดีจะประโยชน์เอ้ย
เป็นลูกเป็นหลาน
อืมแม่
เจ้าก็ไปทอบกบเอาหุ่นเมืองสวรรค์ชั้นฟ้าคนเด้อปฏิบ้านคนเด้อ
ขอให้พี่อ๋อได้ช่องคืนมานะแม่เอ้ย
สองทีบอก โอ้ยอัน โอ้ยโอ้ยยายปัดฟังอาจารย์เสียงเว้า
นะ
อันไทยหนองคายไทย
เป็นไงไปสบายเนาะ
ค่ะสบายแล้วแม่เราจะขึ้นสวรรค์ละ
แม่คนที่ คนที่เป็นอะไรนะคนที่เป็นเป็นนั่นใช่ไหม
ไทยหนองคายและอัน
ใช
เงิน
โอ่
อันเดียวกัน
เขาโกงหมด
้
นั่นแหละคนที่เขามาว่าแม่รุ่นเดียวกัน
สามสิบล้าน
โอ้ครับ
อืม
ไปสบายแล้วสบายแล้วเนาะ
ค่ะวันนั้นไม่มีใครพูดให้แม่
อายุเท่าไหร่นะ
ไป
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่
ไปดิ้นคนเลย ไปเอ็ด
ค่ะ
ดูเร็ว
งานพนกพนันนี่นะเลย
แปดสิบสี่แล้วค่ะพี่
อายุคุณยายก็แปดสิบสี่นะคะ
สมัยนั้น เรียกสมัยนั้น
อายุยืนมากเลยนะคะ
สมัยผมเป็นวัยรุ่นก็ ยายผมนะนอนติดเตียงนี่แหละ
ค่ะ
มันมีคนดูแลดีอย่างนี้แหละ
การเชิญเทศอยู่
อายุยืนมาก ไม่เห็นแกเจ็บป่วยนะ
ยายเกี้ยงยายเกี้ยงผมเนี่ยดูแลแก
โอ
ยายเกี้ยง
้
ค่ะพี่
ดูแลจนแก
เออเขา
โอ้ย
สิ้นลมน่ะ
โหยออนไลน์
ได้
นอนติดเตียงแผลเจ็บหลังอ่ะ
บ่รู้เด้อ อาจารย์เจิมเทศนะ
แต่พี่ยังไม่รู้เลย
เนี่ยโอ้ก็ดี ผมต้องเช็ดแผล
แต่กำลังเริ่มที่จะเป็นค่ะพี่
และ สามสิบล้าน
อืม
แฟนเสียก่อน
บ้านนี้แหละเอ็นโลละได้คืนวะ
ดีแล้วแสดงว่า แกรู้อะเนาะ
ละได้คืนอยู่บ่วะ
ยิบ
บ้านนี้แหละเขาแล้ว
เหมือนว่ามุงหลังคาเสร็จแกก็ไปเลย
ไปหาลาวไปหาอาจารย์เจิมน่ะ
โอ้
มียายอุ่นนี่แหละค่ะที่เป็น
แต่ยังไม่เสร็จข้างหน้าด้วยซ้ำไป
เอาไม่เอาอันนั้นเพิ่มบ่
ผู้หลักผู้ใหญ่
เอาทุกอย่างนี่โลกอย่างนี้ละแค่นี้มันไม่สบาย
มาทำ พิธีให้
แล้วได้คืนมาเลยนี่
เมื่อคืนนี่
เรื่องสามสิบล้านนะ
ห้องเย็นเลย
โอ้
ไม่ออก
โห
มา
มาแล้วก็กลายมาเลยแล้วนี่กลายมาเลยมาจะเออ
เออ แล้วก็อันเงินอัน
ไม่ได้แวะ
เขาลักเงินหลวงพ่อสูงแล้วก็
ยังไม่เห็น
ใช่
น้อย
โอ้นั่นแหละ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
หมายมันจะมี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เออใช่ พรุ่งนี้พอดีพรุ่งนี้พอดี